ครับสวัสดีครับผมชญานนท์ มีเสนจากบริษัท Generation Digital Technology นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโคมไฟกระพริบพลังงานแสงอาทิตย์อีกรูปแบบหนึ่งครับเป็นรูปแบบใหม่ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยยังสามารถส่งสัญญาณถึงกันในแต่ละชุดนะครับ แบบไร้สายระยะไกลได้ถึง หนึ่งกิโลเมตรครับ มาตามดูกันครับว่ามันทำงานกันยังไงครับตอนนี้มันจะมีอยู่ชุดหนึ่งครับที่อยู่ตรงนี้ลองมาดูที่ตู้ครับ ตัวตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ที่ใช้สำหรับส่งสัญญาณครับแล้วมันส่งสัญญาณด้วยอะไรล่ะเราจะเห็นว่าโคมมันยังไม่ทำงานนะครับจริงๆมันเปิดการใช้งานแล้วแต่มันยังไม่มีการส่งสัญญาณจากตัวตู้ครับ ตัวตู้ตัวนี้จะเป็นตัวตู้ใช้สำหรับ เช็คความเร็วรถที่วิ่งเข้ามาครับโดยมีหัวเซ็นเซอร์ซึ่งเป็น TOF sensor หรือไม่ก็จะเรียกแบบ Radar sensor หรือ Motion sensor ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมลองเปิด สวิตช์ขึ้นมานะครับ ช่วงที่เปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มสตาร์ทการทำงานโดยการ test ระบบการส่งสัญญาณครับเราจะเห็นว่า ชุดนี้ไม่ได้ต่อถึงกันนะครับเป็นอิสระเราสังเกตดูดีๆครับจะเป็นอิสระไม่ได้ต่อถึงกัน ตัวโคมมันจะติดขึ้นมาครับรวมทั้งข้างในด้วยครับลองสังเกตดูข้างในครับ สังเกตดูครับ โคมไฟข้างในก็จะติดกระพริบเป็นการ test ระบบเริ่มต้นการทำงานครับจะ test อยู่ประมาณหนึ่งนาทีครับเราจะเห็นไฟกระพริบ รัวแบบนี้ประมาณหนึ่งนาทีได้ครับในโคมไฟที่ใช้ในการทดสอบนะครับเราจะเห็นไฟสีขาวก็ติดพร้อมกับไฟสีเหลืองและกระพริบสลับกันเป็นโคมคู่ครับ แต่มันจะกระพริบเร็วมากจะเหมือน test ที่ความเร็วรถประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้ากระพริบรัวขนาดนี้คือหมายความว่ารถวิ่งเข้าสู่ทางแยกด้วยเรดาร์ตัวนี้เช็คครับ มันจะวัดความเร็วรถที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าโคมตัวนี้หยุดแล้วครับและชุดนี้เป็นชุด C ครับดูที่ตัวกล่องได้เลยครับชุด C โคม C ถ้ามีรถวิ่งเข้ามาชุด C ตัวโคม C จะไม่ทำงานนะครับ แต่เราดูไม่ออกใช่ไหมครับเพราะข้างในมันจะมีโคม A กับ B อยู่ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวข้างในกันครับว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวของชุดอื่นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ อ่าตัวตู้ตัวนี้เปิดแล้วนะครับโคมจะหยุดการทำงานเราจะมาดูที่โคมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เข้าไปดูข้างในเราจะเห็นนะโคมนะครับว่ามันเป็นอิสระครับ มันจะ เห็นไหมครับต่อถึงกันแต่ชุดนี้ไม่ได้ต่อเข้ากับตัวตู้ตัวแม่ครับ มามาดูตัวข้างในกันครับผม ตามมาครับ ครับตัวโคมตัวนี้ก็จะเป็นตัว C นะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ตรงข้ามกันก็จะเป็นชุด C เหมือนกัน เราจะมาดูที่ตัวตู้ครับ ตัวตู้ตัวส่ง ตอนนี้ที่เอามาเปิด ให้ทดสอบอยู่เนี่ย อ้าว เห็นไหมครับโคมมันติดแล้ว เนื่องจากผมมาเคลื่อนไหว ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ครับ เอาใส่ ถังปี๊บไว้เพื่อป้องกัน คนมาโบกมือหรือมาเช็คความเร็วรถครับ ผมก็เลยใส่ไว้ แต่ผมมาเคลื่อนไหวใกล้ๆ มันก็จะทำให้เช็คให้เห็นว่า ตอนนี้ตัว B ทำงาน จริงไม่จริงยังไง เดี๋ยวผมลองปิดสวิตช์นะครับ อ่า ผมปิดสวิตช์ตัว B ซึ่งสายต่ออยู่กับชุด B นี่ครับ เดี๋ยวตัวโคมทั้งหมดก็ต้องหยุดการทำงานลงครับ รอสักพักหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวโคมทั้งหมดหยุดการทำงานแล้วครับ ชุด C ชุด A ชุด B มีครบเลยนะครับ A B ผมยกตัวอย่างขึ้นมาแค่อย่างละตัวครับ นอกนั้นจะเป็น C หมดเลย เราจะเห็นว่าทุกโคมหยุดการทำงาน มันน่าแปลกใจใช่ไหมครับ มันไม่ได้ต่อถึงกันเลยนะครับ ทุกโคมเนี่ยจะเป็นอิสระต่อกันทุกโคมทุกชุดครับ แต่มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีความเร็วรถวิ่งเข้ามาที่ กล่องควบคุม A B C ตาม รูปภาพที่เราเห็นอยู่ที่ตัวตู้ครับ อย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นงานที่ส่งสำหรับ สามแยกครับ เราจะเห็นว่า เราจะระบุตัวก้านตัว T นะครับเป็น B แต่ถ้าเป็น A จะอยู่ด้านซ้ายมือครับ ลองลองดูกลางแขนเนี่ย ด้านซ้ายมือ ส่วนด้าน C เนี่ยจะอยู่ด้านขวามือครับ ก็จะเรียงเป็น A B C ตามรูปนี้เลยครับ ตอนนี้เราลองมาเทสดูว่าโคมมันทำงานได้พร้อมกันจริงไหม เราเห็นว่าทุกโคมนะครับ ให้ดูอีกทีนึง ทุกโคมเลย ดับหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครมาปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้ ผมจะมาเปิดสวิตช์ที่ตัว B พร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม เปิดสวิตช์อีกสักประมาณ สิบ วินาทีได้ มันก็จะเริ่ม ทำงานครับ magic ปิ้ง อ้าว ยังไม่ทำ magic ปิ้ง อ้าว ยังไม่ทำอีก เมอา <laughs> โอเคครับ มันทำเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเห็นว่าทุกโคมเลยครับ เปิด ทำงานในโหมดทดสอบทุกโคมทุกชุดพร้อมกันครับ ตอนนี้จะเป็นชุด C หมดเลยครับ เปิดการทำงานพร้อมกันหมดเลยทุกชุดครับ จะเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง นาทีครับ เพื่อใช้ในการ test โคมทั้งหมดครับว่ามันทำงานถูกต้องตามระบบ และโคมทุกชุด ก็จะไม่ได้ต่อถึงกันครับ มันจะเป็นชุดคู่ครับ เราจะเห็นว่าโคมตัวนี้จะมีเสาอากาศรับระยะไกล หนึ่ง กิโลเมตรครับ และสายต่อเชื่อมกันเพื่อกระพริบสลับกันในหนึ่งชุด เท่านั้นเองครับ นอกนั้นไม่ได้ต่อถึงกันเลยครับ มันก็จะกระพริบ ทุกอย่างเหมือนกันครับ ไม่มี error เนื่องจากมันมีโค้ด เฉพาะของบริษัทเราครับทำให้เห็นว่าเวลาดับก็ดับพร้อมกัน เราจะเห็นเลยครับ ตอนนี้ดับพร้อมกันครับ แต่มันจะเหลือสองชุดนี้ครับ ที่ติดกระพริบอยู่ ชุด A กับชุด B ครับ แล้วชุด A กับชุด B ติดกระพริบได้ไงครับ ก็เพราะว่าชุด C ที่อยู่ด้านหน้าไงครับ มันทำงาน อย่างตอนนี้ผมให้ชุด ชุดอ่าโอเค ชุด B ทำงานแล้วครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าชุด B ทำงาน ดูยังไงครับว่าชุด B ทำงาน โคม B มันจะไม่ติดครับ ถ้ารถวิ่งเข้าสู่ทางแยกชุดจุด B นะครับ โคม B ก็จะไม่ทำงานครับ โคม A กับโคม C จะทำงานเนี่ยตอนนี้เราเห็นดับไปหมดแล้วนะครับ ผมลองมาเคลื่อนไหวที่จุด B อีกทีนะครับ ช้าๆ ย่องไปหามันครับ ย่องไปหามัน แล้วเคาะมัน น่าทำงานแล้วครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า B ไม่ทำงาน ตามสเปคมาเลยครับ ไม่เชื่อหรอครับ ไม่เชื่อ ทำไงดีอะไม่เชื่อก็ต้องแบบนี้ครับ ยังไม่เชื่อหรอครับ ยังไม่เชื่อ ยกครับ เดี๋ยวเราจะยกไปครับ เห็นไหมครับว่ามันอิสระนะครับ ผมยังไม่ได้ปิดนะ เราไปที่จุด C กันครับ ตามมาครับ หนักครับ โอเคครับ โคมตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับ ยังเปิดใช้งานตามปกติ เดี๋ยวผมต้องลองวาง วางได้ไหมเนี่ย อ้าว มันทำงานแล้ว อ๋อ นี่ไงครับ มันทำงานแล้วครับ เพราะ โอ้ย <laughs> อ่า โอเค มันทำงานเพราะอะไร เพราะจุด B มันจะทำงานกับจุด C ครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ ผมมาเคลื่อนไหวที่จุด C ตัวชุด B ก็จะทำงานครับ ผมลองปิดหัวเซ็นเซอร์ คว่ำลงครับ โคมมันต้องหยุดทำงานครับ หยุดเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเห็นว่า C มีรถวิ่งเข้า ชุด B ชุด A ต้องทำงาน ลองเคลื่อนไหวทีนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ผมเอาหัวเซ็นเซอร์ออกมา แล้วก็ปัดว่ามีความเร็วรถวิ่งเข้ามา เรียบร้อยครับ ทำงานเรียบร้อย โคมชุดนี้อิสระต่อกัน ส่งได้ไกล หนึ่งกิโลเมตรครับ ตัวเนื้อโคม ตัวอุปกรณ์ทั้งหมดทำจากโพลีคาร์บอเนต ทนอายุการใช้งานเป็น สิบ ปีแน่นอนครับ ไม่ใช่แค่เซ็นเซอร์พิเศษแล้วนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยวัดความเร็วรถได้แล้วเนี่ย ยังมีแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพสูงด้วยครับ เป็นแบตเตอรี่แบบไฮบริดครับ ผสมกันทั้งสองแบบโดยมีสเปค ตอนนี้เราจะให้ดูครับ เราจะเห็นมาตรฐานทั่วไปคือต้องเป็นแบตเตอรี่แห้ง สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ ตามสเปคมาตรฐานกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบทครับ แต่ผมเพิ่มเติมให้กับ ลูกค้าทุกเจ้าโดยการแถมสเปคเพิ่มเติมเข้าไปครับ คือมันมีแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่ด้านในครับ แบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้มีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแน่นอนครับ เหมือนเราใช้โทรศัพท์มือถือใช้อุปกรณ์ที่เป็นลิเธียมครับ ทำให้การใช้งานมันยาวนานทนทานมากขึ้นด้วยครับ โดยผสมผสานกับสเปคมาตรฐานก็คือแบตเตอรี่แห้งครับ ทำให้อายุการใช้งานตู้และโคมไฟจราจรของเรานะครับ อยู่ได้ไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปีแน่นอนครับ ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่ และ ค่าแบตเตอรี่เนี่ยลูกนึงอาจจะ ห้าร้อย บาท แต่การไปเปลี่ยนทีนึงเนี่ยเสียเงินเป็นหมื่นครับ เราจะรู้ใจลูกค้าดีในเรื่องนี้ครับ ดังนั้นตรงนี้คือเป็นสเปคที่เราทำเพิ่มเติมให้กับลูกค้าฟรีๆทุกคนครับ ทุกคนจะได้สเปคแบบนี้ไปแน่นอนในการสั่งซื้อจากเราครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นทุกโคมทุกตัวทำงานได้อย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ สเปคทุกชิ้นไม่เคยลดสเปค มีแต่เพิ่มสเปคให้กับลูกค้าครับ และตรงไหนที่ลูกค้าต้องการสามารถบอกเพิ่มเติมเราได้ตลอดเวลาครับ เพราะเราเป็นผู้ผลิตเองทำเองทุกชิ้นส่วนจริงๆ โอเค นี่คือสินค้าจากบริษัทเราครับ ถ้าลูกค้าต้องการสเปคแบบไหน ที่ต้องการเป็นกรณีพิเศษบอกเพิ่มเติมเราได้ครับ ผมสามารถประกอบผลิตให้ได้ทุกสเปคทุกอย่างจริงๆ ลูกค้าหลายคนคงรับทราบดีในข้อนี้ครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ้าชอบของเบาไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ รักไว้เลยนะคะบ๊าย บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ